พื่อนนะคะแนะนำมาเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ประกันรถยนต์หมดพอดี อยากจะหาบริษัทประกันภัยที่ใหม่ เพื่อนก็เลยแนะนำตัวแทนเข้ามาให้ ก็เลยตัดสินใจใช้บริการของชับบ์ประกันภัยอะค่ะ วันหนึงเนี่ยก็คือออกไปทำงานตามปกติ ก็ขับไปทำงานตามเวลาช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะฝนตก ถนนลื่นก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นชนท้ายกับแท็กซี่อะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจโทรไปแจ้งที่เกิดเหตุนะคะ ทาง call center ก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปอะค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยคือกว่าจะเคลมเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ อย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง ซึ่งวันนั้นเราเสียงานแน่นอน ทางเจ้าหน้าที่ survey เขาก็ทำตามขั้นตอนก็คือถ่ายรูปสอบถาม ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง สิบห้า นาทีค่ะ ก็เคลียร์ได้ค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยคือเราเป็นฝ่ายชนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนู้นก็มีการเรียกร้อง ค่าเสียหาย เพราะว่าเป็นแท็กซี่ค่ะเขาเรียกว่าเสียค่ารายได้อะค่ะสูญเสีย